สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับกอล์ฟมหาชนครับ แล้วก๊อฟอยู่ที่นิสสันเอเชียชัวสำนักงานใหญ่บางบัวทองครับ และวันนี้นะครับก๊อฟอยู่กับรถยนต์นิสสันนาวาร่าคันนี้นะครับ เป็นรุ่น King Cab SL หก เอ็ม ที นะครับ เป็น MY สองพันยี่สิบสอง ครับ คันนี้นะครับราคาของเขาจะอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ และวันนี้ก็มาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษครับ ออกรถเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รับชุดแต่งหล่อๆแบบคันนี้ไปเลยนะครับ สนใจสามารถสอบถามได้นะครับที่หมายเลข ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สอง เก้า ห้า สอง เก้า สอง ครับ แต่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมตัวรถกันก่อนนะครับว่าก๊อฟทำการแต่งอะไรไปบ้างครับ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ด้านหน้านะครับเป็นหน้ากระจังแบบ interlock สีดำด้านแบบนี้นะครับก๊อฟทำการเปลี่ยนโลโก้หน้ากระจังตรงนี้นะครับ จากเดิมที่เป็นโครเมียมเนี่ยก๊อฟเปลี่ยนเป็นสีดำตัดแดงแบบนี้นะครับ เป็นของรุ่น Pro โฟร์ เอ็กซ์ ใส่ให้เลยครับ แล้วก็ชายด้านล่างนะครับ รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับการ์ดกันกระแทกสีดำนะครับ แล้วก็มีชายด้านข้างสีบรอนซ์เงินสองด้านแบบนี้ครับ สวยๆหล่อๆกันเลยครับเดี๋ยวไปชมด้านข้างต่อนะครับ คันนี้เนี่ยก็ทำการเสริมไฟหน้านะครับ ด้วยคิ้วครอบไฟหน้าสีดำด้านแบบนี้นะครับ และมาพร้อมกับตัวอักษรคำว่า Navara มาให้สีแดงแบบนี้เลยนะครับ สวยมากๆนะครับลูกค้า แล้วก็ต่อไปนะครับในส่วนของด้านข้างเนี่ยก็เสริมในเรื่องของล้อนะครับ ตรงนี้เนี่ยอัปเกรดให้เป็นล้อแม็กนะครับ ขอบ สิบหก นิ้วนะครับ มาด้วยยางนะครับ เป็นยาง all terrain นะครับ ขนาด สองหกห้า อาร์ สิบหก มาให้แบบนี้เลยนะครับ คันนี้นะครับลูกค้าเลือกเป็นล้อแม็กลายดอกไม้นะครับ เป็นรุ่นยอดนิยมของนิสสันนาวาร่าเราเลยครับ แล้วก็ในส่วนของคิ้วล้อนะครับ ตรงนี้ใส่เป็นคิ้วโป่งล้อขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับหมุดสีเงินมาให้แบบนี้นะครับ เพิ่มความหล่อให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นอีกครับ แล้วก็ดูด้านข้างนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ใส่เป็นกันสาดนะครับ ในเรื่องในส่วนของประตูนะครับ แล้วก็ช่องแคปให้แบบนี้ด้วยนะครับลูกค้า ในส่วนของฟิล์มเนี่ยก็ให้เป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ เป็นของยี่ห้อไฮคูนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้นะครับ จะเป็น สี่สิบ หกสิบ หรือว่า แปดสิบ นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็เสริมเป็นบันไดเสริมด้านข้างมาให้นะครับ ในรุ่นนี้จะไม่มีมาให้นะครับก๊อฟเสริมให้เลย แล้วก็บริเวณมือเปิดตรงนี้นะครับก๊อฟใส่เป็นฝาครอบนะครับ ตรงนี้เป็นฝาครอบกันรอยนะครับ ป้องกันเล็บมือเรานะครับ เข้าไปล้วงเปิดประตูแล้วก็ทำให้ตัวรถเป็นรอยนะครับ แล้วก็มาต่อกันที่ด้านหลังนะครับ ตรงนี้เนี่ยรถทุกคันนะครับ ก็ทำการใส่เป็นกระบะพื้นปูกระบะ liner ให้ทุกคันเลยนะครับ ลูกค้าเป็นของนิสสันเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เสริมความแข็งแรงให้กับพื้นกระบะนะครับ ในเวลาที่เราบรรทุกตัวรถเราจะได้ไม่เป็นรอยด้วยครับ ส่วนของด้านหลังนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ใส่เป็นคิ้วครอบไฟท้ายให้แบบนี้นะครับ เป็นสีดำแบบนี้นะครับ ลูกค้า แล้วก็มาพร้อมกับตัวอักษรคำว่านาวาร่าสีแดงแบบนี้ด้วยครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ รุ่นนี้ไม่มีกันชนเสริมนะครับก็เสริมด้วยกันชนเสริมสีดำให้หล่อๆแบบนี้เลยครับ ส่วนฝาท้ายตรงนี้นะครับก็ทำการเปลี่ยนโลโก้นะครับ จากเดิมที่เป็นโครเมียมเปลี่ยนให้เป็นสีดำตัดด้วยตัวอักษรสีแดง ของรุ่น Pro โฟร์ เอ็กซ์ ให้เลยครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ หลังจากที่เราได้ชมตัวรถไปแล้วนะครับ ก็ขอย้ำโปรโมชั่นพิเศษอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลูกค้าใช้เงินออกรถเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รับรถนิสสันนาวาร่าคันนี้นะครับ ไปขับหล่อๆได้เลยนะครับ สนใจสามารถโทรหากอล์ฟได้ที่หมายเลข ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สอง เก้า ห้า สอง เก้า สอง ครับ สามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์นะครับ จากลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ไอ ดี ไลน์ก๊อฟทิ้งไว้ให้ตรงนี้แล้วนะครับ สนใจรถยนต์นิสสันรุ่นอื่นๆนะครับ สามารถไปย้อนชมในคลิปต่างๆของกอล์ฟมหาชนได้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no.